ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือคู่ที่4ครับของรายการปาดตรงไฟในครับคืนนี้กับประจําวันพฤหัสที่2ตุลาครับแล้วก็ทั้งคู่ชกในคู่ที่4ในพิกัด128บปอนด์ครับระหว่างทางด้านเซียงบิงโสเด่นํารงครับมีเป็นนักยกจากประเทศจีนนะครับพบกับซงรุกฉลงมวยไทยจากอุตเบกิฐานครับเอาละครับท่านผู้ชมครับถือว่าดูจากรูปร่างทั้งสองฝั่งแลวบอกว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบรับ ดูที่ว่าวันนี้ใครจะดีกว่าใครครับแล้วทั้งคู่นั้นถือว่าเป็นมวยประเภทป้องปิดบัญชีเหมือนกันครับมาดูทั้งเล่นเสียงครับเสียงสปิงลิทโอเค Yes Okay Yes so, uh, uh, You have a see for him fight before for the opponent uh, Sorry I don't know English uh, oh, you? uh, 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 Life t h a i l a n d l i f o r p a t o n g l i f o r m u t h a i Thank you m u t h a i And you fight with p a t o n g Win uh, Yes yeah, Okay uh. And this uh, you win in no problem You can check with already. Yeah. Already. Okay. you're uh, not too much for loot weight. Hmm. Okay. Very easy. So to do tonight. And then you know for tonight, uh, you can uh, fight with like and the boxer will come for unbeaten. Are you sure for the winner? Okay. Okay. Win. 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 Okay. How old are you now? How old? How many years? You. Twenty. Uh, fighting. No, no, how old How many year? Uh, three. Uh, no, no. It's like uh, how old are you? How many year are you? Like a twenty year or? โอเคยาโอเคไมเป็อะไรครับยังไม่ได้ในการคิดครับเดี๋ยวอะไครับเดี๋ยวคอยบอกตอนดูในประวัติครับจะขึ้นโดนั่นนะครับโอเคมาทางด้านน้ำเงินก่อนนะครับนี่เป็นนักเกี่ยวกัประเทศลุเบกิทานครับให้ y ีไฟที่ t น n ะตงมีโฟล์ว e ม่ทำ e ิน o นลด o ลด o อ้และอัพต่อยู o กท o เด t t ต่ออะเอเดียมไลกับบังลายูวินโอเคไลกับกูดเอ e v e r y w h e r e n ร p a t o ะ g no g ก o d and you fight with the boxer who come from China and body is same same you mm hmm. and you can fight with him okay yeah okay. you sure for the winner yeah. okay yes <Yeah>. a yeah. and you c o u l d for punch or elbow or knee everything everything everything. okay and then how อ a ไร you now 20 20 okay I think is same same him yes sir okay เอาละครับทางด้าน uh, สกรับก็อยู่20ปีนะครับแล้วคู่นี้ต้องบอกว่ามีสิทธิ์ได้ลุ้นกับเรา,ามาจากถล่มมวยไทยนี่ น่ากลัวทุกตัวครับมาที่ต่อยปาตรงนี่ไม่เคยแพ้ใครครับแต่วันนี้โจ้เือกับโสเดชดำรงครับที่ช่วงนี้บางครั้งก็บอกว่าอยู่ในช่วงขาลงครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรุ่นกับว่าแมระหว่างโสเดชดำรงกับฉลงมมวยไทยใครจะเข้าวินคืนนี้ครับ